มาสู่การแข่งขันแล้วครับ มองเห็นไปข้างหลังก็รู้แล้วว่ารอบนี้3หน่วยกล้าตายของเรานะครับแต่ละจังหวัดนั้นจะต้องเจอกับศึกหนักมากแต่จริงๆเป็นการละเล่นพื้นบ้าน ผมเห็นมาตั้งแต่เกิด
สาวน้อยตกน้ำธรรมดาก็ต้องมีสาวน้อยมานั่งนะฮะแต่วันนี้ผู้กล้าตายของเราทั้ง3คนจะต้องเป็นคนนั่งนะฮะ
ใช่ครับ
และร้องเพลงให้ผ่านคนไหนไม่ผ่าน
ตกน้ำ
กติกาของเราง่ายมากครับผู้แข่งขันจะต้องร้องเพลงที่ขึ้นต้นด้วยคำที่ทางรายการกำหนดบนถังสาวน้อยตกน้ำภายใน 5 วินาทีถ้าใครร้องไม่ได้ก็เปียกสถานเดียวครับ
ตอนนี้เราไปเจอผู้เข้าแข่งขันจากทั้งสองจังหวัดนะครับสุพรรณบุรีและอยุธยาเชิญครับ สวัสดีครับ เป็นครั้งแรกที่คนขึ้นมาบนเวทีแล้วหน้าตา
ทำไม
เมื่อกี้บอมผมเดินนำขึ้นมา
ครับ
นี่มาออกมันต้องแบบมีความสุขเดี๋ยวเราจะทำให้จังหวัดของเราประสบความสำเร็จเอาตังค์500,000ไปช่วยชุมชนควรจะภูมิใจน้องบอมทำงานอะไรครับ
ตอนนี้ แสดงลิเกครับผม
อ๋อแสดงลิเกอยู่ เป็นพระเอกเป็นตัวร้ายเป็นตัวโจ๊กหรือตัวไหนฮะ
ตอนนี้เป็นพระเอกแล้วครับ
อ๋อพระเอก สักนิดหนึ่งได้ไหมสักนิดหนึ่งได้ไหม
เอื้อนขอคะแนนสักนิดหนึ่ง
ส่งเสียงเจือยแจ้ว มาแล้วละจ้า กฤษดา เพิ่งมากันไม่มา
โอ้
ไม่ใช่ไม่ใช่
อะไรล่ะ
ไม่เชื่อไม่ใช่ลิเกแล้วถ้าเป็นลิเกของจริงเท้าจะต้องไม่ติดพื้น
ทำไมเหรอ
เพราะมีแม่ยก
โอ้ยนึกว่ามีไก่ตัวเดียวมีอีกตัวแล้วน้องเจมส์อายุเท่าไหร่ครับ
13 ปี
13 ปีเรียนอยู่ชั้น
ม.1 ค่ะ
แม่ทำงานหรือว่าเรียนยังอยู่ครับ
ทำงานอยู่ครับ
ทำงานแล้วนะทำงานแล้วครับ
บริษัทไฟแนนซ์ครับ
บริษัทไฟแนนซ์
ใช่ครับ
ไปยึดรถเขาเงี้ยเหรอ
ถูกต้องครับ
เคยไปปาสาวน้อยตกน้ำไหมในชีวิต
ไม่เคยเลยครับ
ไม่เคยนะครับเคยคิดไหมชีวิตเราจะได้เป็นสาวน้อยตกน้ำ
ไม่เคยเหมือนกันครับ
เดี๋ยวดูว่าเป็นยังไงนะฝั่งนู้นบ้าง
ฝั่งผมนี่หน้าตากังวลมากน้องสแตม น้องสแตมหน้าตากังวลที่สุดแล้วมีแฟนหรือยังเนี่ยหนูเนี่ย
อายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่
อายุ16ค่ะ
เขาอายุ16เอง
อ๊อฟครับติดคุกมากี่ปี พูดไม่ออกทำอะไรคุณอ๊อฟทำอะไรที่ไหน
เป็นนักร้องประจำวงครับ
โอ้โหนี่นักร้อง
โอ้โห วงชื่อวงอะไรฮะแดนแปดหรือเปล่า
ถังเดียว
หน้านักร้องประจำวงขนาดนี้แล้วหน้านักเลงคุมวงมันจะขนาด
กรรมการ5คนนี้ชอบคนไหนมากที่สุดคะ
ชอบพี่ตักค่ะ
อายุเท่าไหร่เนี่ยส้ม
22ค่ะ
22เหรอเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะไอ้นั่นหัวหน้าทีมเราเปล่าเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนัดอายุอะไรอายุอะไร
12ครับ
12ทำไมเลือกเด็กเป็นหัวหน้าทีมอ่ะ
เสียงก็สุดยอดเลย ขึ้นไปอยู่บนต้นไม้เลย สุดยอดเลย
เดี๋ยวจะได้รู้กัน ว่าระหว่างสุพรรณกับอยุธยาใครจะมีคะแนนนำทั้งหมดมี30คะแนนนะ
30 คะแนน3รอบด้วยกันนะครับอ้าวตอนนี้เราไปดูกันก่อนนะครับว่า2จังหวัดนี้ถ้าหากไปถึงแชมเปี้ยนเขาจะเอา500,000ไปบำรุงจังหวัดของเขาอย่างไร
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีครับ เราต้องการมาพัฒนาลานกีฬาของตำบลบ่อสุพรรณอำเภอสองพี่น้องเพื่อให้ชาวบ้านและเยาวชนมาออกกำลังกายห่างไกลกับยาเสพติด
อำเภอสองพี่น้องสุพรรณบุรี
มาคราวนี้ขอแชมป์แน่นอน
อยุธยา
สวัสดีค่ะดิฉันเป็นตัวแทนของชาวอำเภอวังน้อยถ้าเราได้รับรางวัลชนะเลิศนะคะเราจะนำเงินส่วนนี้ไปบูรณะถนนที่ถูกน้ำท่วมหน้าบริเวณโรงเรียนวังน้อยวิทยาภูมิยาวไปถึงถนนโรจนะค่ะ
ชาววังน้อยสู้ตายเย้
โอเค
ครับ
เดี๋ยวเราจะต้องมาทำการเลือกแผ่นป้ายก่อนนะฮะใน8แผ่นป้ายนี้จะมีคำอยู่ที่ได้รู้ว่าร้องเพลงขึ้นต้นด้วยคำว่าอะไร
ใช่
8แผ่นป้ายทางฝั่งผมนะฮะเริ่มต้นด้วย CP นะครับ แปรงสีฟันซอลแอคทีฟกัมแคร์ สบู่เบเนต CNE เนสวิต้า ดีแคชครับ ลูกชิ้นเนื้อวัวโกลเด้งเซเว่นอีเลฟเว่น ดัชชี่ อันไหนดีครับ
เซเว่นครับ
เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับเซเว่นอีเลฟเว่นจะเป็นเพลงที่ขึ้นต้นด้วยคำว่า
หาเลยใครถนัด
เอาใครก่อนครับ
เอาเพลงง่ายออกมาก่อนนะ
สแตม
เจอแมน
สแตมมาสแตมมา
โจทย์แรกต้องร้องเพลงที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าหากไม่ยากครับไม่ยากครับแหมโจทย์ข้อนี้
เอาละครับตอนนี้ทั้งสองท่านเข้าประจำที่แล้วนะครับน้องแมนของผมอยู่ในมือพี่กิ๊ก
ครับ
น้องสแตมอยู่ในมือผมเรียบร้อยใครติดใครเจอธงแดงก็เรียบร้อยนะครับขึ้นต้นด้วยคำว่าหากน้องสแตมร้องก่อนนะครับพร้อมไหมครับถ้าพร้อมเริ่ม
มีดาวล้านดวงฉันขอได้ไหมสักดวงหนึ่งช่วยฟังฉันที
ผ่าน
โอเค
หากมีเวลามาเยี่ยมบ้านนา
พ่อร้องเพลงของสุพรรณเลย
อย่ามัวไปเหอะแสงไฟในเมืองมั่งคั่ง อย่ามัว
ผ่าน
หากใครสักคนเขาเดินเข้ามา คบฉันออกหน้าออกตา ให้เกียรติว่าฉันคือแฟนเขา
ผ่าน
หากเราต้องจากกัน จะเป็นด้วยเหตุใด เก็บความคิดที่คล้ายกัน
ผ่าน
หากเปรียบกับชีวิตของคนเมื่อยามสุขล้นจนใจ มันลังไม่อยู่
ผ่าน
ผ่านจับเวลา
หากเธอผ่านมาได้ยิน
เสกโลโซ
หากเธอก็คงรู้ดี ว่าเป็นฉัน
ผ่าน
ผ่านครับ
ว่าความรักฟังอยู่ได้โปรดตะโกนตอบฉันหน่อย ฉันคือรอคอยมีชีวิตลอยลอยไม่ไหวต่อไป
ผ่าน
หากเหนื่อยนัก ขอจงหยุดพักสักก่อน อย่าใจร้อน รีบไปเดี๋ยวไม่เข้าที
ไม่มีใครเรียกพักเลย
ผ่าน
มีเวลามาเยี่ยมมา
เอาเฮ้ยเขาร้องแล้ว แซงเลยเขาร้องแล้ว
อีกทีมเขาร้องไปแล้วนะจ๊ะเฮ้ยอย่างนี้ต้องตกน้ำไปตามระเบียบแล้วล่ะครับคุณผู้ชม
เขาร้องไปแล้วใช่แล้วเขาร้องไปแล้ว เขาร้องไปแล้ว
นับ 1 2
3
ทีมอยุธยานำไป10 คะแนนในข้อแรกครับ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเราจะเอาพี่เขาลงมาด้วยดีไหมอ่ะ
อย่าไม่ได้กติกาไม่ได้
ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ในมือผมคุณดูเว้ย ไอ้เหี้ย
ไปเลือกแผ่นป้ายเลยไหม
เลือกแผ่นป้ายเลือกแผ่นป้าย
แผ่นป้ายสำหรับฝั่งอยุธยาก็มี8แผ่นป้ายเช่นกันนะครับ ก็เริ่มที่ชุดเครื่องนอนพรีเมียร์ซาตินนะครับโรซ่า เป๊ปซี่ เอทีโฮมเธียเตอร์ ผ้าอนามัยลอรีเอะ แอทแทกอีซี่ แว่นบิวตี้ฟูลและ เครื่องปรับอากาศไดกินครับ